ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้ที่ตามช่างช่องตามห้อยอารยธรรมครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุพนมนะครับพี่น้องนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอพระธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เขามีโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ที่เราจะทําในวันนี้นะครับมีมีหลายอย่างอยู่นะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสสิภาพพี่น้องนะครับมารอช่มกับบรรยากาศ พระธาตุพนมนะครับในเช้าวันนี้นะครับพี่น้คนก็มีเยอะอยู่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันวันปกติเนาะนะครับวันปกติคนก็มาเยอะอยู่นะครับพี่น้องบริวเวณพระธาตุพนมผมไม่อยากเข้าไปข้างในเพราะว่าผ่านถอดต้องถอดนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูดูบริเวณ ไปเขนเทปนะคะคนะคะนี้นะคะจะทาการปุ่นะควันที่สินะคะวันที่1 9นี้นะคะทำอะไรบ้างนะคะก็จะมีทหลกพระเมรทรณีแล้วก็โหลกพระพุทธโคดุนนะคะแล้วก็ท้วนกระปิ่นนะคะแล้วก็มีพิธีปรรจุรายชื่อนะคะแล้วก็รวมทที่หกสิบห้ามสวันที่สิบแานมโดยม่งบุญใจบรสุทธิทุกท่านทุกคนที่เดินผาง ป็นเจ้าภาพบุญรอบกันไว้กับทางวัดพระาพนมก็บริจาคูพ่บุญกุศลรอบกันได้ครับวัีับรมบุญกุศลรอกันได้นี้มาชุดที่ดินัหวัดพระธาตุพนมรอบกัน4ล้านบาทซื้อี่นีคือ8ล้านบาทคือจะคุยเร่บุญกิดนะครับพนมปิ่นเป็นสีมีบุกระถินนะครับ

วัตถุมงคลนะครับ กศก็ร้อนอยู่นะครับร้อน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 อยู่นะครับนี่ะครับที่ราอันนี้คือบริเวณองค์พระธาตพนมนะครับมเที่ที่อำเภอพิบพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวตอนนี้เรา อยู่กับทีมงานนะครับสมกิจบ่สมกิจบ่ท่องก็ับมาถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะมีโปรเจกต์ที่ไปถ่ายทำนะครับอภิตยาพ่อสวัสดีครับของขาวัทายุ่งซวยวัดหน่อยบทุคนไหนนอแมนาเสร็จครอบข้าวจัจักรองายร่มประุจซื้อที่ดีๆหกสิบบาท ขอขึ้นคาราบานานะครับมาเชิญทราบผมตอนนี้ก็นั่งเดียว้ัน อนสภา้สภารครับวันนี้เราเจอเจอคณะของเราที่จะไปทําพิธีวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ติดตามนะครับรอนางที่วังบดานนะครับอันนี้ก็ขับร้องโดยสมกิจ นะครับสกิจบ่อทองค, ong, ครับเราเดี๋ยวไอ้ลูกไส้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิรล่อมเพ่งอันนั้นให้ลองเมื่อไหร่ครับพ่แกด้วรี่เลนเล่นไสกีตาเลนไกิตาเดี๋ยวสซงเท่ง ทื่เพลงนาหาาน้อยอะไรมันเล่นเซกิตาได้เลยเออมันมันต้องเริ่มเพลงแบบนี้มันยุยู่อยู่เขียนเท่าเนี่ยมันต้องลูกทุ่งยี่สานผสมอินดี้ถ้าเป็นเพื่อชีวิตหลายมันหายชินยากสายชีวิตนะครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับสัพน งนี้พวเราไปครับไปที่พระบามาเกือรัเราพร้อมที่จะไปถ่ายมาขอพรขอพรองพระธาตพนมก่อนนะครับวันนี้จะไปถ่ายทำเอ่มิวสิกเพลงรอนางที่วังบดาน เห็นได้มาขึ้นบรรยากาศนอนอยู่นี่ฝันดีป๊อปสุดยอดเลยครับสุดยอดบรรยากาศคือว่าได้กินดังไฟสูมไฟกินน้ำชาตรงใกล้แห้บรรยากาศดีไรแบบนี้เมื่อแล้งจะเมื่อแล้งจะเบิ่งเพิ่มบรรยากาศอีกแบบข้อเสือป๊อปเหมือแล้งข้อเสิือนี่ข้อเสิร์ตได้พี่น้องเมื่อแล้งเนี่ยนี่ข้อเสิร์ตเมื่อเมื่อนเดกับข้อเสิร์ตน้อยนี่ข้อเสิร์ตน้อยข้อเสิร์ตือเล่นกองไฟรอบกองไฟเด หลอกเชลงกันเพนนกันเสียงระตได้เยเได้ใส่ไฟได้เตอว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องอนุญาตมีอนไฟ้เลยครับมื่อรี้อมกันที่จะเขารอกันเขาไปขอพ่อเปิดรอนางที่วังบดานนะครับผลงานเพลงนี้ติดตามรับฟังกันนะครับล รูออ้เลยนะครับผมารบรานะครับกับคุณตุ๊กยิ้มอยอนะคัะบไวกจากแ้ก็รสสั่งแ้วก็กัวสมปองซัเต็มเลคร ซื้อที่ดินที่พได้สี่หล่อนะครับรอนะครับโอเคนะครัขค้ณชุมพราูได้ดี่ารอโออาจารย์ได้นีขนหลอหล่อเลยเมื่อุดเพิ่นเพิ่นเจ nah, well, okay. no. okay, ็ด okay. ล่อถวายเยอะในหนีขอพรพรเด้ยอพ่อ้องพงอแวเปิดเปิดตรงนี้สนี้ที่เปิด่ดอะไรลิฟิ่งอะไรลิฟสิ่งอะไรบ่เดี๋ยวเดี๋ยวมึิ่งเกิ่งเสียง่ระโะ เขาเขาบอลํามพกอะไรเนาะอาจารย์เปิดปากเป่าเราปลิ้มสิ่งกระํากัได้บอลัมพกต้องาเยเออเีบอลวบอพคือใบเ้เตีอเขาเหอย่างเขาก็ไม่อยากให้มันเบื่อกับคนอื่นอยู่ในบอนบอลมีเป็นอย่างแต่าอข้างนอกนีกับาก็ลเรืเอยอยู่อ๋อชบอกในขทสิ่ง